กรณีศึกษาของทางประเทศอิสราเอลเนี่ยนะครับก็ด้วยความที่ว่าเขาเขาเป็นประเทศที่จำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาเทคโนโลยีอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยเขาจะเก่งฮะในเรื่องการทำ startup company ที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ที นะครับดังนั้นเนี่ยเราเราสามารถเรียนรู้จากเขาได้ ถ้าเกิดว่า ธุรกิจหรืออุตสาหกรรมเราเกี่ยวข้องกับ ไอ ที เคสของอิสราเอลจะเป็นเคสที่ดีนะครับว่าเขาหาไอเดียจากที่ไหนนะครับแล้วก็ไอเดียดังกล่าวเนี่ยมันมีกระบวนการในการพัฒนาอย่างไร หลังจากที่พัฒนาเนี่ยเขาหาแหล่งเงินทุนที่ไหนมาบ้างนะครับในการที่จะเอามา support ในช่วงระหว่างที่เป็นการวิจัยแล้วก็พัฒนาไอตัวสินค้าของเขา และหลังจากนั้นเนี่ยพอสินค้าเนี่ยนะครับมันเริ่มมีความเป็นไปได้ เขาสร้าง value หรือสร้างมูลค่านะครับสร้างคุณค่าให้มันได้อย่างไรนะครับไป approach คนคนไหน แล้วก็วิธีการร่วมมือกันในการทำธุรกิจเนี่ยเขาทำอย่างไร ตรงนี้ครับเป็นจุดที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากประเทศอิสราเอลครับ
ครับแต่ละประเทศมันก็มีความแตกต่างกันเยอะนะครับ สภาพแวดล้อมทางธุรกิจ ตัวอย่างที่ยกขึ้นมาในหนังสือ Startup Nation ของอิสราเอลนั้น คงไม่สามารถเอาไปใช้ในประเทศไทยได้อย่างตรงไปตรงมานะครับ เพราะว่าความแตกต่างกันมากเหลือเกิน แต่ผมคิดว่ามันมีสปิริตหรือว่ามันมี แรงดลใจบางอย่างนะครับ ที่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ก็คือการจะทำธุรกิจให้สำเร็จรุ่ร่วงนะครับ แล้วก็มีความยั่งยืนในระยะยาวได้เติบโตได้เนี่ยจะต้องอาศัยการเป็นความความเป็นผู้ประกอบการที่ริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่นะครับที่ไม่เหมือนกับของที่มีอยู่แล้วนะครับ ความแตกต่างเท่านั้นนะครับที่จะทำให้ธุรกิจดำเนินอยู่ไปได้นะครับ